แต่ที่จริงเนี่ย UN บอกเลยฮะว่า SDG ปัญหาทั้ง 17 ข้อเนี่ย จะสำเร็จได้เนี่ยจะต้องมาจากการที่ประชาชนทั่วไปเนี่ย ทำเป็น incentive คือทำเป็นอาชีพนั่นเอง มีรายได้เข้ามานั่นเอง SDG จึงสำเร็จนะฮะอันนี้เป็นข้อสรุปเลย ดังนั้นฮะเปลี่ยน ความรู้สึก perception แรกที่เวลาเราพูดถึง SDG นิดนึงก่อนเราอาจจะนึกว่า SDG เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของคนมีอำนาจคนมีหรือคนรักคนโลกสวย <laughs> อาจจะบอกว่าคนโลกสวยก็ได้นะฮะแต่ที่จริงไม่ใช่ฮะยิ่งคุณนึกถึงเงินเท่าไหร่เนี่ยคุณยิ่งต้องสนใจ SDG เท่านั้น อย่าง SDG 5 เนี่ยก็เป็นตัวอย่างอาชีพนะที่น่าสำคัญอันหนึ่งนะว่าเราจะทำอะไรแก้ปัญหา SDG ที่ผมแชร์ไปก่อนหน้านี้ว่าเคยไป ได้มีโอกาสพูดเรื่องนี้การใช้ SDG ในการหาอาชีพเนี่ยในรายการเจาะใจของคุณดูสัญญาเนี่ยก็คืออย่างนี้ฮะแทนที่เราจะเริ่มทำอาชีพจากการที่ว่าลูกค้าน่าจะซื้ออะไร หรือเราอยากจะทำอะไร หรือเรามี passion อะไร นะผมเป็นคน สวนทางนิดนึงนะผมไม่เชื่อคำว่า passion นะฮะพระอาจารย์
เจริญพร
แต่ว่า passion แปลเป็นไทยว่าอะไรครับ
passion ถ้าแบบพระหน่อยก็น่าจะเป็นฉันทะเจริญพรซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับ passion ของญาติโยมเท่าไหร่
passion ถ้าเอาแบบ
พระอาจารย์คะฉันทะแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าทานข้าวเถอะฉันทะฉันทะ
ฉันทะ
ว่าฉันทะแปลว่าความรักในสิ่งที่จะทำเจริญพร
มันจะตรงข้าม passion เนี่ยผมแปลตรงข้ามกับฉันทะเลยขออนุญาตพระอาจารย์ผมแปลว่าหลงไหล
เหรอ หลงไหล
มันคือโมหะเลยมันต้องหลงแล้วมันไหลไปด้วย
อืม
คือ passion เนี่ยคือมันจะไปหวังผลมันหลงไหลในผลแต่ว่าฉันทะเนี่ยคือมันการรักที่จะสร้างเหตุ ถ้ามนุษย์เงินเดือนคือ
อืม
passion เนี่ยคือจะได้ passion ตอนเงินเดือนออกได้ขึ้นตำแหน่ง แต่ว่าถ้าเป็นฉันทะเนี่ยคือจะมีความสุขทุกวันที่เราได้ทำงานนี่ก็แชร์ว่าไอ้ที่เราควรจะหาอาชีพเนี่ยมันต้องหาจากการตระหนักรู้คุณค่าในตัวเองและคุณค่าในตัวเองเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจากการที่เราใช้ความสามารถเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นแก้ปัญหาคนอื่นแล้วเดี๋ยวเงินมันจะตามมาเองที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเป็นขยะทาง physical เนาะแต่ว่าขยะที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ทำให้ผมได้รับ free marketing จากทั่วโลกเลยเนี่ยก็คือขยะทางจิตใจ นะเราต้องมีเครื่องมือในการช่วยขยะจิตใจตรงนี้ประเทศไทยจะล้ำเกินยิ่งกว่าทุกประเทศทั่วโลกเขาเก็บได้แค่ขยะดาวเทียมขยะอวกาศแต่เราสามารถมีเครื่องมือมีสินค้าหรือบริการที่สามารถเก็บขยะในใจของเราได้ครับผมครับขอบพระคุณครับอาจารย์ น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับตอนแรกที่พูดเรื่อง SDG มาเมื่อมาสัก 5-6 ปีก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่รับรู้น้อยนะครับในสังคมเมืองไทยแต่มาวันนี้ก็คือเหมือนกับมีเพื่อนนะฮะประทับใจที่เป็นเหมือนมีเพื่อนที่มี แนวคิดเดียวกัน หรือว่าทัศนคติเดียวกันคือเห็นความสำคัญของ SDG ตรงนี้ครับแล้วนอกจากเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นตัวเป็นภัยคุกคามด้วยว่าถ้าเราไม่สนใจไม่ใส่ใจเนี่ยมันจะเกิดภัยคุกคามขึ้นอะไรในสังคมประเทศนี้ครับผมก็สุดท้ายครับก็ต้องลืมไม่ได้เลยฮะก็ท่านมหานภันต์นะฮะนะพระอาจารย์ท่านทรงเป็นพระที่เท่าที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสแม้จะเป็นช่วงสั้นๆประมาณชั่วโมงกว่าที่มีได้เสวนาสนทนาในบนเวทีกับท่านเนี่ยก็เป็นพระที่เป็นกำลังหลักของชาวพุทธเราอะครับเป็นที่มีปณิธานที่ดีแล้วก็ที่สำคัญมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับเล็งเห็นถึงปัญหาที่ไม่ใช่แค่จำกัดอยู่ในวงชาววัด แต่ว่าเป็นชาวโลกด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่โลกแค่ในสังคมนี้ แต่เป็นโลกทั้งใบจริงๆครับผมก็ต้องขอกราบครับอนุโมทนาแล้วก็ชื่นชม แล้วก็ มีอะไรก็ปรารณาว่าถ้าเป็นประโยชน์ที่จะสามารถช่วยทางมูลนิธิหรือท่านมหานาพันธ์ได้ก็ยินดีครับผม